มาคุ้มครองท่าน ในครัวเรือนและตัวท่าน ต่อไปก็จะมีแหม หลวงพี่ท่านมีความรู้ ที่จะให้กำเนิดเกิดเป็นเจดีย์แล้วนะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง เราก็จะได้อุปมาหังนะเพื่อทำการนำแม่ธรณีบูชาคุณกัน นะ อาจารย์อิสาก็จะกล่าวนำเลยสอนเลยบอกท่านเลยว่าอุอามาหังพระแม่ธรณีท่านจงสดับหูฟังนะฮะข้าขอฝากฝังฝากสินฝากทาน แม่เจ้าขา ลูกขอบูชาคุณแม่ ยี่สิบบาทห้าสิบบาทร้อยบาท นี่นะแม่ธรณีก็จะยิ้ม เกิดมาในชีวิตเนี่ยไม่เคย ที่จะนำแม่ธรณีขึ้นเหนือศีรษะแต่ท่านมาที่วัดกองพร้าวนี่เป็นไง แม่บุญเหลือบอกไม่ได้หรอกเข้าในปีนี้เนี่ยเป็นเทศกาลในวันสงกรานต์ที่เรียกว่าทุกท่านทุกคนมาที่นี่จะได้มีโอกาส นำแม่ธรณีขึ้นเหนือศีรษะกันทุกท่านทุกคนเห็นไหมครับเริ่มนะฮะเดี๋ยวอีกสักครู่อีกสักครู่นะ เจดีย์ของเราก็จะมี อาทิเช่นจะเป็นแบงค์สีอะไรก็ไม่ว่ากันเพราะท่านมีโอกาสมาบูชาคุณแม่ธรณีนั่นเอง ตอนนี้โออนุโมทนาสาธุนะจ๊ะ อนุโมทนาสาธุทุกท่านทุกคน เอาท่านเดินไปตนมา ในในช่วงนี้บางท่านก็อ่ะมองซ้ายก็แมนชื่นใจเหลือเกินกองบุญเหลืองอลัม บางท่านก็นำทั้งข้าวทั้งหวานมา เออ นี่ พี่สาวพี่สาวพี่สาวมานี่ก่อนพี่สาวหันมาตรงนี้ดิมานี่ก่อนนี่มานี่ดิมานี่ดิ ฉันถามอะไรหน่อยหนึ่ง มานี่ดิ แม่โอ้ยคนราศีดีจริงๆนี่นะเขาราศีดีสูงส่ง บอกตรงๆว่า เขาไปมีครูมันครูหมายเนี่ยอย่างประเทศ ที่ไกลแสนไกล นี่จะกลับไปเลย ตีมองแล้วชื่นใจมาก แล้วพรุ่งนี้ต้องมาอีกนะ เออแม่ตอนนี้สายยายยังไม่มามาจากติดประปาทักตามแต่ศรัทธา นะเดี๋ยว นะทางคณะกรรมการเราก็กำลังวุ่นอยู่ นะเดี๋ยวก็จะเริ่มให้มีสายโยงแล้วก็จะมีสายใหญ่ ตอนนี้อนุโมทนามาแล้วโอ้ การที่สามไปรับเนี่ยเป็นพระป่า พระป่ารวมน้ำใจที่ ได้มีโอกาสนำมากันที่นี่ มีอยู่หลายสีหลายใบด้วยกัน ก็เดินทางกันมา จะใกล้ไกลขนาดไหนก็มาถึงแล้วก็ขอ เรียนเชิญทุกท่านพักผ่อนกันสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวเราจะได้อนุโมทนาสาธุ นะจะอนุโมทนาสาธุกัน เชิญเจ้าค่ะ บอกที่ของน้ำพระ ชื่นใจเหลือเกินการส่งน้ำพระเนี่ยพี่น้องที่เคารพ ท่านจะได้ชื่นใจ ท่านจะได้ชื่นใจ เรามีเป็นร้อยร้อยองค์ท่าน ที่ท่านนั้นจะได้มากราบอนุโมทนาสาธุ ถึงวันที่เขานัดหมาย ถึงวันที่ทุกท่านทุกคนจะได้ชื่นใจ
ครับนี่ก็เป็นพระป่า
นะวันนั้นแหละเป็นวันของท่าน ฉะนั้นปีนี้เชื่อใจได้เลยว่า
คณะพระป่าและนำพระป่ามาถวาย
พี่น้องจะอยู่ใกล้อยู่ไกล อยู่แดนเหนือแดนใต้ จะมารอมรวมใจพร้อมใจกันที่นี่ เพราะที่นี่เป็น สถานที่รวมใจจากพี่น้องทุกท่านทุกคน
ที่กรวดน้ำลูกดิอ่ะ
ฉะนั้นทุกคนทุกท่านมาถึงแล้วก็อนุโมทนา
อ่ะ
ขอให้ท่านจงเจริ
เอาเอาแม่แล้วอ่ะเอาแม่อ่ะถือถือถือ
ญเจริญ ท่านทำบุญที่นี่แล้ว
เออไปไปแม่นะ
พี่น้องเอ๋ย
เอาไปแม่ลูก
แรงอธิษฐานนั้น ท่านทำเท่าไหร่ก็เหมือนยังได้กรอบ ไปป้องกันตัว ยังเป็นรั้วป้องกันภัย นะ มีทุกทุกก็จะหายมีภัยภัยก็จะหาย ทุกสิ่งทุกอย่างก็มีแต่ความเจริญ เพราะท่านทำบุญถูกที่กัน วันนี้ช่วงนาทีอันระทึกใจ เนี่ยอย่างดอกไม้ธูปเทียนทองในขณะนี้ ทองแต่ละชุด
คณะศรัทธาได้นำพระป่ามา
ที่ทางคณะกรรมการจัดเตรียมเอาไว้เพราะเรามีทำการ
จัดต้นพระป่ามาอย่างสวยงาม
สะเดาะเคราะห์ต่อชะตา เป็นทองบรรลุมินินะทำบุญลงศพ
มาเป็นคณะ มีทั้งใบสีเขียวสีแดง
เนี่ยเนี่ยอ่ะ พี่สาวมาตรงนี้ก่อน
สีม่วง
แม่ตั้งแต่ว่าราศีเนี่ย ราศีดีเหลือเกิน
นำมาถวายวัดคลองพร้าวของเรา
มาตรงนี้สักนิดนึงจ้ะ ราศีดีจริงๆโอ้โห
ก็ขออนุโมทนา
นี่แหละเขาบอกคนจะรวยอะเนาะ ให้ท่านเออนั่นแหละ ตอนนี้เนี่ยเริ่มเป็นเจดีย์แล้วเริ่มขึ้นมาแล้ว เริ่มแล้ว อีกสักครู่ ตรงนี้จะเป็นสถานที่ที่ทุกท่านนั้นจะต้องมาอุอัตมาหังแม่ธรณี ตรงสดับหูฟังข้าวของความฝังความประการ นี่นะฉะนั้นคุณแม่เจ้าขา ลูกขอบูชา
เทมะ
คุณแม่ห้าสิบแปด
อิมินาสกาเรนะ
ร้อยบาท สี่สิบบาทยี่สิบบาทเชิญมาตรงนี้ก่อน
ธัมมังปูเท
มาตรงนี้
มะ
เกิดปีอะไร
อิมินาสกาเรนะ
อ้าวทำไมเกิดปีเกิด
สังฆังปูเทมะ
ได้มีโอกาสมาบูชาปีเกิดตัวเอง
สัมมาสัมพุทโธภควา
หนึ่งร้อยบาท
ทังภควันตังอภิวาเท
ขออนุโมทนาสาธุให้กบปีนะ
มิ
ให้กบปีนะเห็นไหมเขาไม่ได้ทำ อวดปีหนึ่งปีใดเพราะเขา
ภวตาธัมโม
พอใจว่าปีของเขา
ธัมมังนามัสสามิ
เป็นประเพณีสงกรานต์ก็เลยบูชาปีเกิดหนึ่งร้อยบาทจะเกิด
กรา สุปา
แล้วให้ลูกชายทั้งไป
ภวโต
ไอ้หนูเกิดปีอะไรลูก
ภวโตสาวกสังโฆ
เอ อเอา
สังฆังนามามิ
ลายปีพูดแต่หนูขาดทอง มารวมมาเสงมาเมียมาแม่บอกคาจองบุญพูดเอาเอาตั้งใจแม่ เออ นั่นแหละอาเชิญจ้ะ ตอนนี้มาตรงนี้ด้านนี้เราเปิดโอกาสให้ท่านทำกันอย่างเต็มที่ ทำกันตามสบาย